นะคะ โอเค นักเรียนจะส่งงานครูใช่ไหมส่งไม่เป็นถูกต้องไหมคะ อ่ะถ้าส่งไม่เป็นให้นักเรียนกด เข้าไปที่หน้าปุ่มโฮมของโทรศัพท์ของพวกเราก่อน มันจะเป็นรูปนี้ เสร็จแล้วให้นักเรียนเข้าไปตรงนี้ค่ะ ตรง Google Classroom นี้เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหม กดเข้าไป Google Classroom ตรงนี้ เรียบร้อย คลิกตึ๊กเข้าไป อ่า พอคลิกเข้าไปเสร็จแล้ว เราจะไปเจอ ห้องของเรา ตอนนี้ห้องของเราคือม หนึ่งทับสองเอ้ยสองทับหนึ่งแล้วก็คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปเราจะเจอหน้านี้ ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ พอเห็น พอเข้าไปแล้วเราก็จะไปเห็น หน้าของ stream เห็นไหมคะ stream งานของชั้นเรียน แล้วก็ผู้คนเห็นไหมคะ ถ้าเราเข้าไปเครื่องของเราเราจะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราคลิกเข้าไปตรงที่งานของชั้นเรียน คลิกเลยค่ะ คลิก คลิกปุ๊บ งานของชั้นเรียนก็จะโผล่ขึ้นมา แบบฝึกหัดที่ยังไม่ส่งคือมันจะโชว์ขึ้นแบบชัดๆแบบนี้ นักเรียนคลิกเข้าไปค่ะ เราคลิกเข้าไปค่ะ คลิกขึ้น มันก็จะโชว์แบบนี้ ถ้าโชว์มาแบบนี้เราจะคลิกอะไรไม่ได้นะคะ เราจะคลิกอะไรไม่ได้เลย เราต้องลงมาตรงมอบหมายแล้วเห็นไหมคะ ตัวนี้สีเขียวๆเนี่ยค่ะ เราคลิกเข้าไป อ่ะ คลิกเข้าไปแล้วนักเรียนจะเจอ นักเรียนจะเจอ ไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เป็นงานที่ครูเอาลงให้ แล้วก็จะเจอบวก เพิ่มไฟล์แนบ แล้วก็จะเจอแถบส่ง เกณฑ์การให้คะแนน สิ่งที่เราสนใจคือแถบข้างบนสามอันนี้ อันดับแรกเราต้องคลิกดูก่อนว่าครูให้งานมาอันไหน แบบไหน ว่าอย่างไรคลิกเข้าไปกึ๊บ คลิกเข้าไปเสร็จแล้วปั๊บมันก็จะเป็นงานแบบนี้ งานของมันก็คือ ใบงานเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสเขาบอกนะกำหนดความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากให้สองด้าน จงหาความยาวของด้านที่เหลือ เมื่อ C เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก เมื่อ C เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก เอ บี เป็นด้านประกอบมุมฉากใช่ไหมคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็คลิกดูใบงานเลื่อนดูมีทั้งหมดสี่ข้อ ถ้านักเรียนไม่ edit แล้วทำในนี้เลย นักเรียนสามารถลอกโจทย์แล้วทำใส่สมุด ของตัวเอง แล้วถ่ายรูป ส่งกลับมา สมมุติว่านักเรียนเปิดอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เปิดเสร็จแล้วเราทำเสร็จแล้ว ปิด ปิดกากบาทออกตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ ปิดออก ปิดเลยค่ะ อ่ะ ปิดเสร็จแล้ว เราจะส่งแล้วนะ พอจะส่งแล้ว สมมติว่างานนี้เสร็จแล้วครูก็จะถ่าย ครูก็จะกลับมาตรงแนบไฟล์เนี่ย เครื่องหมายบวกเนี่ย บวกไฟล์เพิ่ม ก็คลิกเข้าไป คลิกเข้าไป อ่ะ คลิกเข้าไปแล้ว มันจะเห็นไดรฟ์เห็นลิงก์ เห็นไฟล์ เลือกรูปและใช้กล้อง ตอนนี้เราจะใช้กล้องนะคะ ใช้กล้อง แล้วก็คลิกเข้าไปตรงที่ถ่ายรูป ใช้กล้อง มันก็จะโชว์หน้าจอแบบเป็นกล้องถ่ายรูป แล้วเราก็ถ่ายรูปงานของเรา ในที่นี้งานของเรา ถ่ายเสร็จแล้ว พอถ่ายเสร็จแล้ว มันก็จะโชว์หน้าจอว่า มันจะโชว์หน้าจอว่า ถ่ายใหม่ หรือใช้รูปภาพ ให้เราบอกว่าพอใจแล้ว เห็นชัดเจน ครูต้องอ่านของฉันได้แน่นอน อ่ะ ใช้ภาพบวกลงไป แล้วมันก็จะขึ้นโหลดไฟล์ตรงนี้มาอีกหนึ่งครั้ง เห็นไหม เสร็จแล้วมันมีหลายหน้า มันมีหลายหน้า อ่ะ มันมีหลายหน้าใช่ไหมคะ มันมีหลาย อ่ะ ระหว่างโหลดเนาะ ที่มีสองหน้า เราก็จะบวกเพิ่มไปอีก คลิกรูปนี้ไปอีกนิดนึง อ่ะ มีสามหน้าสี่หน้าก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายรูป เสร็จแล้วก็ใช้ภาพค่ะ ใช้ภาพมันก็จะโหลด ปิดไมค์ให้หน่อยค่ะ อ่ะ แล้วมันก็จะโหลด อ้าว โหลด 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 รอโหลดเสร็จแล้วนะคะ มันมีสองหน้าเนาะ งานเราถ้ามีสองหน้าเราก็แนบไปสองหน้า บางคนกดดูงานเสร็จแล้วไม่แนบไฟล์ แล้วก็กดส่งกลับมาเลย ไม่มีงานให้ครูดูนะคะ ก็จะไม่ได้คะแนน เสร็จแล้ว รอโหลดช้าจังเลย ช้าจังเลย อ่ะ โหลดเสร็จแล้วขึ้นเสร็จแล้ว เราก็กดตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้ กดตรง ส่งตรงนี้นะคะ กดคลิกเข้าไป อ่ะ คลิกเข้าไป มันก็จะบอกว่าคุณส่งงานของคุณใช่ไหม อ่ะ ยืนยันกดส่ง กดไป ไปเรียบร้อย มันจะขึ้นตรงนี้ค่ะนักเรียนคะ เห็นไหม คำว่าส่งแล้วเนี่ย จางๆ แสดงว่าไม่มีงานแล้ว ตัวนี้ก็ยกเลิกการส่ง ตรงนี้คือส่งแล้ว งานของพวกเราส่งเรียบร้อยแล้ว โอเคไหม โอเคไหมคะ นี่คือเป็นการส่งงานเรียบร้อยแล้ว